ต่อกันกับน้องเต้ายองครับ
สวัสดีครับ
เอิญสักดอก หยองเอวมาเอวมา
เบิ่งจางปางฟ้าคำฝ่ายทางอีสานคิดฮอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา ยามมือใดฟ้าห้องงวนอยู่เทิงบน แนมฝนหำย้อยแดดอ่อยๆยามเมื่อแลง น้องคำแพงคือสิกุมใจสับสน ตาก็ลา ถ้าอายอีกบ่โดน จะคำมหานามนยามองมนได้หัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินพอเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบางอายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ นั่นเป็นไปเป็นลายต่างอายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ เบิ่งจางปางฟ้าที่ฝ่าเงาเลียงลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายต่าง อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ
นำพาพี่น้องท่านผู้สูงเกียรติมาพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน พระเอกนุ่มยอดกตัญญูผู้นองคุณเอกภักดีพลลำครับ ล่าสาวน้องค่าย
โอ้น้องคายเสียดายต้องขอมลา จากคนนาเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขงสาวสว แต่ใจไม่มั่นคงเมื่อน้ำโขงไหลลงซอฝั่งสวนยาบุญน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนาขอไว้พรให้เจ้าสู่ประตูวิวาส่วนพี่กลั้นน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชะชะ ข้าวมีหน้ามีตาติมพีไปดีแต่น้องไอ้แก้วของยาพานบ้านหลายหมื่นเมื่อเปิดรอดแฟนบ้านหลายแสนเมื่อเปิดไว้เพื่อเจ้าหรือเพื่อนเสากาลสิน้ำเปล่าปวดเหล่าเลือทีมาลูกไข่แต่นี่สิเป็นขังสังลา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 แล้วลาคนเคยรักกันเคยจำนานและเสียงออดอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราบัดนี้สู่เขาหัวใจเราก็ย่อมหมดสู่ ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวน ยา โอ้ยได้ลามาย่างพอแป้งกอดน้องในบอดและแค้นเขาไก่ซอยเหล่าบอนเกี่ยวอิงลอยเสียงอิงลอยออดอ่อนแล้วสะคนหัวใจร้อนจะห่วงเขาหรือไม่บัดนี้ไกลเคียงตายซะแล้วพี่กลับเมืองแก้วไก่ประเทศฝรั่งยังอดีตที่ไว้คือดำดังฝัน จะพันลับเลือนจะเลือนลับลาง ต่อไปนี้นะเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าคืนอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายใจดำเอาท้ายรถหันไปไก่สารกลางฟ้าร้องกลางฝนก็ตกลำปลามถิ่นนี้เคยมาอยู่เป็นประจำบัดนี้มาชอกช้ำบกมือสั่งฝั่งคงส่วนยาน้ำฝนมาแลมหนาทั้งน้ำตาของอ้ายไหลเติมเมื่อบนละสายฝนเมื่อคืมใจเอ่ยแห่งพระวงโบกมือทรงลาสาวน้องคายฮักแทบตายสันทิมพี่ได้ มันแสนเจ็บใจ แท้เด้ น้อง อ้าวฟ้อนน้ำกันเด้อ อ้าวมาต่อจะผลงานเพลงครับพี่น้อง จักสิจำได้เพราะบุรว่า <laughs> บ่ได้ร้องโดน เฮ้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 ชา เห็นใจคนมีเมียเปลี่ยปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาซ้ำไว้เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปากเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางทางน้องยังเหงาคอยและเจ้าอู่กันแค่สองคนหักกันมานะโดนบ่มีรอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แค่ไกลทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางกลางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเชื่อ บางขึ้นเพอเพอไปได้เราบางขึ้นเพอเพอไปได้เราละเมื่อสิเจ้าจะเมียให้เมื่อถามว่าอยากห้ามใจพี่เศร้าคิดหัวเฮาทำผิดแต่หรือบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังใดที่ว่าเป็นเมียอายเป็นจังใดที่ว่าเป็นเมียอายบ่ไม่บ้างปะปล่อยโอ้แต่เนื้อผู้น้อยเห็นใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอต่อจอปล่อยลงบาง คิดถึงตาหวานถูกแรงโซ
สวดสวด เอา คือมวนกูมูแท้
ครับ เดี๋ยวให้สวัสดีพี่น้องทางบ้านก่อนครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้รับชมอยู่ทางบ้านนะครับที่อ่าตอนนี้กำลัง นั่งถ่าเขาตั้งแต่หกโมงแรง
ป้าดปานนันดิ
ค่ะ
ครับพี่น้องนั่งถ่าตั้งแต่อยู่ภาคเขาแต่หกโมงแรง
พ่อ ป้า
ครับดีใจครับที่มื้อนี้ฝนฟ้าก็เป็นใจอยู่
ด ครับ
ครับตกพ่อเย็นๆบ่ฮ้อนบ่เอาปันใดเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณสำหรับแม่งอันวางเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ยเพิ่นเอาเงินคืนซะแล้วเนาะ
อรัญญาครับขอบคุณอรัญญานะครับผมจากออสเตรเลียนะครับผม
ครับ
ครับหมอบมาไล่ให้ป้าดมาไล่บักงามของลูกมิไผ่แน่ลูกนี่
ป้าดนี่ผู้ใดเนี่ยลูก
บ้านของบ้านขอบคุณขอบขอบคุณลูกขอบ
ขอบคุณป้าต่อหยองด้วยนะครับ แล้วก็
ไปอีกลูก
แต่ละ
อ่านออกบ่
เออ
พี่วิเชียนครับผม
เออไปอีกไปอีกเอาอันนี้
ยังนี่
อันนี้เด้อันนี้
พี่หนุ่ม
ไปอีกลูก
พี่เปิ้ลครับผม
พี่เปิ้ลชลบุร
อันีนี้พูดอะไรนี่ลูก
อันนี้พี่วิเชียนแล้วก็
แล้วก็พี่หนุ่ม
อ่าเต้าหยอง Official แล้วก็พี่
พี่หนุ่มครับ
ครับขอบคุณดีด้วยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอาโอ้ยมาบอกหน่อยเถอะละคือบาท
เอา พี่หลายพวงครับพ่อ
เออบางลาว่าไว้เอาขอบคุณไหมขอบคุณไหม
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายก็ดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
บอกไอ้ขอบคุณหลายบอก
โอ้ยก็สิหลายคักหลายเนี่ยเนาะหยองเอ้ยเนาะ
มึงกะเบ้าหลายก็นั่นแน่มึงมาเปรียบมุตูแท้
เอาไหมว้าวขอบคุณหลายๆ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 สนเอาเอาเอา
ครับขอบคุณแม่ทุกบ้านนะครับผมบ่ว่าจะเป็น
เออบ้านกกอกว่าไปบ้านกกอกบ้าน
โอ้ย
บ้านกกอก
ไปยังก็พูดหน่อยเนี่ย
ไปหาลุงตี
ไปเปิดสมองเราเติมความรู้เข้าไป
เออ
กูทอดปลาให้กินว่าฉลาดจังหน่อยเลย
อีห่ามึง
เออ
เขากินปลาน้ำโขงเขากินปลาน้ำมาซี่
เออ
แม่แล้วมึงเอาปลารสมาให้ลูกมันก็เลยปึกกันสิแล้ว
ปลาโอ้ปลาปลารถมันสมองหน่อยตี
แมนค่ะหัวมันน้อย
อ๋อมันหัวแหลมโอ้แต่เขาฉลาดรักแหลมได้พ่อปลารสอ่ะ
เออ เออ
หัวแหลมแล้วเนาะเขาเป็นคนหัวแหลมฉลาดรักแหลม
อันนี้ก็แหลมอยู่นี่
แหลม
เออ ถามแมนเป็นอย่างแหลมบ่แหลมแกงแม่ดียังไงตัว
เออ ยา
โอ้ยเนาะ
อยู่ในกำมือกูนี่นะ
เออ
ยาหนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามแม่กับลูกยังน้ำกันคือว่าสอนกันว่ากันจาเนี่ยคือจังไหน
สอนแล้ว
สอนได้ซ้ำไหน
ย่านเมียหู
ยันแม่หูว่า
ไปเอาเมีย
ไปเอาเมีย
เออ
เอากระไผ่เนาะเนี่ยว่าไปบัดพ่อไปทีบเถอะเนี่ย
เอาก็อีพิมพ์ดิ
พิมพ์ใส่
อุ้ยพิมพ์นะคำให้แม่
ได้ลูกไผ่เลยดิเจ้า
มาสมกันแห้งแท้ อียุยถูกฝาเฮี้ยนตึมตึมตึม
อียุยไหน
อียุยสาวัตถี
แม่
สมกันแห้งลูกแม่ว่านั่น
ก็ได้ยินข่าวว่าแต่งหลายแต่พระเอกป้าดขนสินสอดท่องมันขนเงินไปบักหลายมาที่ไปขอสาวพิมพ์
สาวพิมพ์นี่มาขอเต้าหยองดอกนี่
สาวพิมพ์มาขอเต้าหยอง
แมน
อีหาทางทองมึงเอ้ย
ไปยัง
กูกับพี่ซีสิบ่ได้ไปขายหน้าพอดีบัดนี้
มึงรู้มาเท่าไหร่อ่ะ
จักบาท
สาวพิมพ์ให้ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน
เออ
โอ้ยอง
มึงน่าสิว่าเอาขึ้นไปสีปลาน
เออ
เอาไปปัวหนามึงสะกอนวางสิ ระหว่างสมกันแห้งอยู่ดิ
สม
สมกันแห้งโอ้ยความจริงท้องใบหยวกก็กูอยากเห็นให้
พี่น้องก็รอติดตามผลงานนะครับซึ่งเป็นอ่า เอ็ม วี ของพี่จินตลาพูนลาภนะครับ
คนก็ถามแม่ซีว่าคือกัน
ถามมาจังไหน
ว่าลูกมึงอีหยังก่อนในซีรีส์แหม
ซีรีส์ใส
อันอีหยังก่อน
เดี๋ยวสักหน่อย
เออเซี่ยวซ้ำหน่อยแหม
เออเป็นไงบ้าเนี่ย
ว่าลูกกันเป็นกระเทยอีหลีบ่
เออ
แม่กับปกป้องลูกเนาะ
เออ
เออมึงตอบบ้างแต่
แม่ว่าอย่างไรครับบัดนี้
กับเพิ่งเอาที่ราคาไว้
อีห่าเขาไม่ได้เอิ้นปกป้องลูกตอนนั้น
เขามาส่งเสริม
เออเขามาส่งเสริมตอนนั้น
เออ
กระเบื้องที่ละมามันกอดเขาเนี่ยซ้ำไหนนั่นน่ะกระเบื้องเอารถเปียง
ให้ท้าเจ้าบ้านเนี่ยเท่าที่เบิ้งแล้วมันเป็นยังไงเซียวซ้ำหน่อยเนี่ยเอาแม่เอาความรู้สึกแม่เอาเห็นลูกเล่นแล้วเอา
ดีใจ
ดีใจปะ
ลูกเล่นดีที่เป็นตีบดแตก
มองไป
ตีบดแตกเทละยิง
เอาหยองซ้อมดูสมมติเอาขึ้นในหนังดูเอาอย่างมันไม่ฉากเกาะฉากกอดแม่เอาลองลองกอดสมมติว่าเออกอดกอดเออเอา
เออเรียกว่า
แม่ แม่ทำทายยางมันจะพุ่น
เออเนี่ยทำยังไม่พูดเอาเออเออมีเออเอาพร้อมพร้อมโอ้ยเนาะ
เออบู๊มีหอดบอกบทกันพร้อม เออ
เข้าไป
หนึ่งสองสาม action เอา
ครับ
เอาขัดจังไดเขาพอได้เขาหากันอยู่
มันอย่างบ่มีอารมณ์
เออเอาไหมสันเอาไหมเอาไหม
บอกอารมณ์แม่พร้อมว่าแม่ต้องย่างมาอย่าง
เดี๋ยวจะไฟเด้อแม่ย่างไปยังเนี่ย
แม่ย่างย่างไปเรื่อยๆแล้วครับแล้วผมจะยืนถ่ายอยู่นี้
โอ้เออมึงย่างไปเรื่อยๆพุ่นละฮอดบ้านพูนพุ่นละ เออฮอดบ้านทมย่างกายไปพุ่นละเออโอ้ย
ตื่นหาพองบ่
โอ้ย ดนตรีกับมาแล้วสุ
โอ้ย
เออจังไหนต่อบ่เนี่ยยองเออ
เอาเอาทำนี่แหละเอากอดมานี่
เออมาไหนต่อบ่เนี่ย
หนึ่งสองหนึ่ง
ย่างมาปุ๊บ
เออ
สองสาม
ผมจิกอดแม่
เออกอดแม่โอ้สวนลีนบ่ลูกมีสวนลีนบ่
ปาดแม่
เออ
หยัง
มาคุยแท้
โอ้ย
บ่กุยแต่ไหนเนาะขับรถมาแต่เราเอ็ดจนเท่าเดี๋ยวนี้มันถือกน้ำพ่อขันไป
เออ
โอ้ยเนาะ
กูอยากหูจักว่าเป็นอย่างแฟนเพจแฟนคลับมึงคืออะไรแต่ผู้สาวมึงก็ติดแตกตึมๆอยู่แต่มึงเห็นที่อย่างเคสตั้งไหนแบบใด
เออ เอาบ่ผู้สาวหลายจังไหนล่ะยิ้มยิ้มยิ้มป้วนนะยิ้มบอกแขวควงสปอร์ตไลท์
ยิ้มทำเนี่ย
เออ
มึงใส่อีหยังเคล็ดลับอีหยังบอกแม่มันกันน่ะ
มีอย่างมีอย่างเออมีบ่เนาะ
ว่า
นี่แม่
บาดบ่
วันเดอร์สมัย
บ่คือเตรียมไปเลยเนาะ
เออ เออ ดีดิ นี่ยังเกาะ
อันนี้ยังละคลิปท่านาตีเนี่ย
วันเดอร์สมัยครับ
โอยาสีฟันวันเดอร์สไมล์
ยาสีฟัน
โอ้ยาสีฟัน
บอแมนยาสีฟันครับยาสีเขียว
เออ
โอ้
โอ้ยอันเดียวกันนั่นละเอาลอง
บ้านกูอมเกียร์เด้อครับจังสิ
เอายองยิ้มยองยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มกันน่ะ
อ่ะยิ้มยิ้มเออเอากล้องจับเอาซี่ยิ้มซี่ยิ้ม
เอ อ เจซี่ยิ้ม
เจซี่ยิ้มเออ
ปาดเลียงเหมือนเม็ดข้าวโพดเลย
อย่างแถวงามเตะ
เหลืองเหลืองเหลืองคือเม็ดข้าวโพด
เอา จักบาทนี่
หลอดเท่าไหร่ละ
สี่ร้อยเก้าสิบแม่
ที่ร้อยเก้าสิบ เมียงเราสองกลมเหมือนตัวนี้
เอา
แต่ให้ผู้ชายหลายกว่านี้ดอกแม่
เออเออ
แน่บ่บอกนี่บ่แต่งไปตลอดเรื่อยๆโอ้
เออ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทซื้อได้ไหมยอง
ย
สี่ร้อยเก้าสิบซื้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโปรโมชั่นเลยจัดโปรโมชั่น
ค่ะ
หมายถึงว่าซื้อหนึ่งหลอดได้แถมอีกหนึ่งหลอดที่พ่อ
แมน
ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท
แมน
ก็เท่ากับว่าสองหลอดสี่ร้อยเก้าสิบบาทในตอนนี้
แมนซื้อสองแถมสามอีกต่างหาก
ซื้อสองแถมสาม
ค่ะ
แมน
อุ้ยมันจะถือไปนานแท้
ซื้อเท่าไหร่แถมสี่อ่ะพ่อ
ฮะ
ซื้อเท่าไหร่แถมสี่
ห่วยแถมสี่นี่บ่มี มีแต่ซื้อสี่แถมหก
เออมึงไม่ได้ขายแล้วนะบ่ออกแล้วบ่มีแถมสี่ซ้ำ
โอ้ย
เออมีแต่สองแถมสามบ่มีแถมสี่ซ้ำบ่ได้จอยเอา
ได้
อ่าพี่น้องสนใจนะครับอ่าติดต่อซื้อกันได้นะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อสองแถมเออแถมสามมันบ่
แมนสองแถมสาม
<laughs> ซื้อสี่แถมหก
นั่นซื้อซื้อเจ้าเจ้าที่แถมหกพุ่นไอ้ซี
ซื้อข่อยแถมหก
เออ
เออ
อันแถมหกมึงหัวแถมหยัง
แถมหยัง
แถมยัง
ลูกมาน้อยอยู่วัดน่ะนะ
แมนละซีอีนี่ละ สี่หก
สี่หกบอกเลขว่านี่
เออสี่หกงวด
บอกบอก
เออบอกแล้วล่ะสี่หก
ว่าเด้อพี่น้องแฟนเพลงมันจดเอาเหรอเด้
สี่หกอะไรมึงจำไว้จบด้วยสี่หก
อัน ผู้พอเนี่ยพระขังสำลูกมานี่ใกล้สีเลขออกแล้ว
เออ
เออ
เออเออหยองคาใจอยู่เด้อยากถามเหมือนกันถามให้แน่เอาถามฝากถามนะ
ต่อไป
ไปดำเอ้ย
เอ้ย
มาหรือยังลูก
ลวกเอา
โอ้ยสู้ซ้อมด้วยกันมาเลยเนี่ย
เขาถามว่ามาหรือยังลูกมึงกับว่ามาแล้วตัวมึงที่ไปว่าลูกทั้งไหนเขามาท่านเด็ก
เอาไหมเอาไหมเนื้อ
ไอ้ดำเอ้ย มาหรือยังลูก
มาแล้วครับ
ทำอะไรรู้จัก
ไม่รู้จักครับ
รู้จักลูกลูกจักมึงต้องรู้จักอย่างเดียวเพราะว่ามึงเป็นไพ่ดำได้หยอง
ไอ้ดำเอ้ย
เออเออ
เอ้ย
มาหรือยังลูก
มาแล้วครับ
ทำอะไรรู้จัก
รู้จัก
จัก
รู้จักเออ
ผัวพี่แม็กชื่ออะไร
นัดนัด
อย่างก็แม่
ผัวพี่แม็กชื่ออะไร
นัดนัด
กูว่าตัดงานเลยไม่ได้หยอง ว่าตัดงานรีวิวส่งให้มึงได้เอาเออ
ไอ้ดำเอ้ย ทำอะไรรู้จัก
รู้จัก
เลขออกตัวไหน
เออ
บอกเพิ่นไปถามกองสลาก
เมียเพิ่นบอกให้เพิ่นไป ถามกองสลาก
เออ
มีเบอร์ส่วนตัวนายกบอกกูสิโทรไปขอ
ไปอย่าง
เป็นยังแม่
สิบอกเราไปหมุน
ลบลบลบเจ้าบ่ขางเบิ้งขอยสิบอกกับมันเองข่อยเป็นคนดีวิเศษเด้ข่อยซื้อสายกับยองรู้เลี้ยง
เออ
พี่บ้านน้ำกันสูงเลี้ยงอยู่ดอก
เอายองพร้อมเด้อ
พร้อมครับ
ยองเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้ครับ
ตอบได้
ตอบได้ครับ
เจสี่มีผัวกี่คน
หลายคนครับ
โอ้ย
เห็นวะ โอ้ยเลยยองเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้ครับ
เจสี่มีหนี้กี่บาท
เป็นล้านครับ
ยองเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้ครับ
เจสี่มีผัวหรือมีเมีย
ทั้งผัวทั้งเมียครับผสมกัน
เห็นบอลน่ะคอยถามมันตอบได้บัดเห็นบอลว่าของบ่ค่าเลย
มาปองแท้เรียกจังสีมาปองแท้ แต่กูถามกันน่ะ บอกพี่น้องไปเขาจะได้ไอพี่น่ะเขาจะได้เหมาบาทเท่าบอกเลขมันไป
เรียกก่อนก่อนครับผมจะบอก มันจังสิหูแม่ว่าตัวใด
บอกไปเลย
เออไม่ได้ไก่มือเนาะสัว
มึงก็บอกไปเลยอาจารย์หยองอยู่แล้ว
เอองวดก้อนบอกยังยองงวดก้อนบอกตัวใด งวดก้อนได้บอกว่างวดก้อน
บ่ได้บอกครับ
เออ
วันนี้เราบอกไปเลยฝันว่าอย่าง
เพราะในฝันเขาไก่มือสะเกิน
ว่ารับปนอนเล่นตะเกียบมันสิฝันแมนมาใส่
มันก็ได้ฝันที่นั่นละ
มึงเห็นว่านั่นเขาถึงเรียกรวยเบอร์นั่น
ตัวอะไรอ่ะ
ผัวเปิดเทอมเขาออกรถให้ผัวไหมขั้นขาวๆมึงเห็นว่า
ผู้ใด ไทยบ้านใดแม่
โอ้ยไทยบ้านถูก
ไทยบ้านโศก
เออ
อุ้ยข่อยได้ยินแต่คนซาข่อยยังว่า
มึงเห็นโพสเฟซบ่
โพดเฟซว่าจังใด
ช่วงนี้ไม่มีงานลำอุกมาก
เออ
จะกินยังไงอาหารเราคือมาม่าวะสัน
เออ
ย่ามาสามาพาผัวไปออกรถป้ายแดงเจืองเคือง
เอา ผู้ใดเนี่ยสิ
เจ้าบ้าคือข่อยบ่อยแม็ก
เออผู้ใด
อย่าแม่
เหรอ
คือมาออกให้เจ้าของ
ออกให้เจ้าของออกให้ผัวผัวเปิดเทอมไหม
ออกเป็นของขวัญผัวเปิดเทอม
ผัวสอนอยู่คอนสวรรค์ไงมาคอนสวรรค์แล้ว
เอ้ยมาชัวแม่มันสิผักมึงเอ้ย
เขาเขาโทรไปถามว่ายืมเงินจะหาร้อยในเปียงเคยก็ว่ามีคือกันเด้ว่าสัน
เออ
ช่วงนี้เขาไม่ได้ออกงานว่าสันนอเขาว่าเออเพราะเป็นหยังดอกสันเขาบางจี้ มังกูสิเครียดแห้ง
เป็นหยัง
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ว่าสัน
บัตรกูยืมห้าร้อยบ่ให้
บ่ให้
บัตรไปออกรถสองแสนสามแสน
เออ
ผู้ใดล่ะสิ
จากแมนผู้ใดเหรอ
ผู้ใด ผู้ใดจะผู้เจ้าบอกเลี้ยงไผ่นี่
มันอยู่บ้านโศกอีนั่น
ดิ
เขามีผัวเป็นคู่คู่
โอ้
เออ
สอนภาษาไทย
โอ้มีผัวเป็นคู่
เออ เออ
สอนภาษาไทย
เออ
โอ้ยอีหานกับไปแต่สั่งเดี๋ยวขอยจะนึกบอกสู่ฟัง
ที่ไหน
อีผากไล่เลียดมาอีสารคามนั่นไหม เอ้ยก่อนว่าอยากบอกสิเอ้ยจะรู้บ่ว่า
ว่าได้แม็ก
โฆษณาแคบหมูเจ้าของว่าสันแซบนัวเจ้ากินแล้ววันนี้เป็นหน้าไหน
ซา
ต้าอย่าง
ซาลิน
มันเป็นหน้าไหนแซบ
ยึง
เฮ้ย เจ้าลูกว่าว่า
อาจารย์ จะมาแต่สารคามบ่ โอ้คือจะไม่ทอดแคบหมูเนาะผู้มือกองเนาะ
บ่ เจ้าลูกว่าซี่ว่าอย่าง
ว่าไหน
โอ้ยบอกเลี้ยงไปเปิดร้านตำบักฮุงจับโคกจับสากเมื่อเดียวโพดฮอดเลี้ยงพระเอกหมอลำไปเห็นฮอดของผู้ว่าหมอลำเลยเนี่ยคณะใดบุญเนี่ย เอ้ยมันรู้ดีขึ้นยังนี่
เอ้ยเนาะแม่เนาะข่อยก็เห็นด้วยน้ำเจ้าอยู่เด้ คือที่เมือดหลายว่าข่อยว่าอีนั่น ป๊าดเลขบ่ถือเด้มันบ่ค่อยถือเลขก็แท้ดีนี่แต่ว่าออกรถจังมันไปเอาเงินใส่มาจะใส่มาออกเอา
เออ
บอกเขาโลดเอา
<laughs> มันมาข่อยตี
เอามันมาเจ้าต้องออกรถให้ผัวแหม แต่เด็กกันมาจะใส่ถ่ายบอกกันน่ะ
ยอง ฮะ
คือว่ากินมาหมอกมามา
เออ
บ่มีเงินบ่มีเงินรถก็ยืมเพิ่นมาขี่ซื้อดอกนี่ได้เงินบางอย่างนี่เด้
บัตรรถพอน่ะนะกระจกแตกกับประกาศเปลี่ยนสามร้อยนั่น ไอ้กูถามกันน่ะ
บอกแล้วแล้วสิเปลี่ยนให้เราอยู่
ดีแม็กสีบอลนั่นกระจกแตกแต่แต่กูไปเต้นผุนขึ้นมาเปลี่ยนให้เราอยู่
เอาไปยังคือแตกแม่กระจก
ทุบคนแล้วล่ะ
นี่
ทุบเป็นอย่าง
ทุบต้องเขียนให้ลูกกับลูกไปกระเทย
กูตา
สามร้อยกับประกาศเปลี่ยนให้เรากระจกนั่น
ตาบ่เปลี่ยนจากเทียเหรอเด้นี่บ่เบาจากเทียเหรอเด้เรื่องนี่
เออ
เฮ้ยปวดโพดรถไปนั่นเนาะปัดออกรถให้ผัวรถไปแดงจึ้งครึ่ง
อือ
จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปมันตากฝนเดี๋ยวรถเฉียวออกรถเก๋งไปเลยเพิ่นมา
เออ เอาสิสมัยศิลปินเขามาหลายหลาย
นะ
นาน
ศิลปินเขาหลายอีหลีได้มื้อนี่มันสิเลิกไปหนา
นี่ เรียนฮอดที่สองอะไร
โอ้ย
แมน
ผู้ใหญ่บ้านผัวกู
วัน ตัวว่า
ผัวผัว
โอ้โอ้ผัวพยาบาล
เออ
เสียงยังอยู่ไหนปอกเล็กปอกเล็กอยู่นี่
แม่
<laughs> ผัวพยาบาลว่ายังเกาะ
แต่ว่าคนแต่ว่าคนซาซาได้แม่
ตาบางในเอ็ม
แต่กี้น่ะผัวจะไปสอนอยู่อีกหม่องนึง
เออ
ย่ามันไกลผัวสะเด้ก็เลยบานมาสอนอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละพอดีแหละถ้าสอนเสร็จอาจจะได้บรรจุพะนะ เจ้าว่า
โอ้คือมาดีแท้
ป้าดขอได้ยินมากับหูเลยแม่ความนี่
กับแม่อยู่ดอกซีข่อยกับบ่มีเงินออกรถดอกก็ได้พี่ได้น้องอะล่ะออกซอยเบิ้งซอยมันสิรวยคือเขาจังไหนบ่ได้มีผัวเฮ็ดงานธนาคารคือเขาเนาะ
อืม
แนวก็เว้ากันเนาะมีฮอดป่าป้าหมามะผู้ใดก็ว่าเจ้าน้อยสิมีฮอดผัดไทยเพิ่นเด้อเดี๋ยวนี้
อนุมัติให้กูได้เด้อ
นะแม่
มันก็สิเดือดร้อนแท้
บอเอา
ว่าอนุ
เออ
ก็เดี๋ยวมาทางข่อยเนาะ
มีฮอดป่าป้าแม่ซีมีฮอดหมามะฮัลโหลมีฮอดกล้วยมีฮอดมีฮอดผัดไทยเอาฮัลโหลมือเอา
อื ม
เป็นโผดเป็นโพดเนาะอีการธนาคารใหญ่นะปีหน้าสิเนี่ยมาล่ำน้ำมูบ่บ่กว่า
แม่
เออ
อย่าหัว แม่ มาหับหนูเมื่อเช้านี่คือมาผู้เดียว
เออ
อีกระเทยหน่อยๆนั่นไปใส่
หยอง
ผู้ใด
เอ้าอีกระเทยหน่อยๆจ้อยๆสูงๆผู้มาน้ำเจ้าดีๆนั่นน่ะ
เอาไปใส่อ่ะ
บ่บ่บ่แมนตัว
เป็นหยังพ่อ
ผู้ใดพ่อ
มารอบก่อน
เออ
เพิ่นลืมข้าวว่าดนตรี
เอานักร้องสิออกไปนี่แม็ก
บอบอเดี๋ยวป้าให้พ่อบอกก่อนมันเป็นแน่ตัดบทพ่อพ่อ
เออ
มารอบก่อนมารอบก่อนเพิ่นว่านึกว่าบ่แม่นดนตรีสดเพิ่น
บอกก่อนเออ
โอ
ว่าคอมเ
โอ
้ค่ะ
พิ่นเลยเพิ่นเลยกับ้ถ้วยน้อยมานำ
ค่ะ
เพราะแม่นนักดนตรีแล้วรอบนี้เลยไปเอาถ้วยน้อยมานำ
พ่อว่าอย่างพ่อ
เพิ่นเลยว่าสิอยู่ดูแลนักดนตรีว่าซั่น
โอ้
เป็นรู้ดีข้างนอก
เอา
หากินไปเรื่อยเนาะ
เอา
กูหูอยู่เด้อ
ไอ้อย่างอ่ะ
ยัง
มึงไปซ่านเหล่าดูดูย้อนหยัง
เออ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 
ย้อนยัง
มึงมักนักดนตรีน่ะน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ายใจคือกัน เขาให้ไปศิลปินรับเชิญแต่ระเบียบเนี่ยเพิ่นก็เอามาอีพี่ละรอบสองรอบเท่านั้นอันนี้เจ้าไปสั้นเราน่ะไปทุกอาทิตย์เอารถไปเฮ็ดหยังเอา
เออ
ปักปูดมันยืมมันข่อย
ยืมให้หยังเขารวยกระดอกพระเอกก็สิยืมเงินคนให้หยัง
ยืมไปไงเล่าดิสองพันนั่น
สองพันก็สิท่วงเขาอยู่เบิดปีปะนั่นตี
ไม่
มานั่นใส่กันเหมือดแท้
ฮอดปัว เอาสี่สองพันนี่ดอก ย่ำซ้อมจังใส่กวางสี่
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยอีพี่หน่าสิไปอีกว่าสั้นเราเนี่ย
ไป
ไปฮอดมือไหน
ฮอดแต่ว่ามันห่างพูดแล้ว
<laughs> มันก็มาเชิญมูข่อยเนี่ยเอาเอ็มอ่อนนะเสียก็มาเชิญไปอีกเนี่ยเอา
เอา ที่บ่ไปจังได
เป็นยัง
อีซีนี่เซิร์ชไปย้อนหยัง
เป็นยังอ่ะ
ทั้งนบทั้งไหวเขาเนาะ
เฮียเป็นยังอ่ะ
ไอ้กูไปน้ำแม่ลาบ้านกูอยู่ใกล้ๆขามไฟมากกับฮอด มึงเอาอีเอ็มออนไปมึงต้องขามไปครับมันฮอดสารคามผุนเด้พะนาวา
พ่อแต่ว่าอีซีเนี่ยมันกับว่าเป็นถ้ำเด้พ่อ
จังไดวางสั่น
โอ้ยบัดงานวงนี่ซีเจ้าเตรียมชุดอันนั้นมาเด้อเจ้าเตรียมชุดอันนี้มาเด้อโอ้ยเมกจะแม่นแต่งให้ข่อยยากข่อยทุกข์มาเจ้านะแต่งหยังก็แต่งลงง่ายๆดอกไปสั้นเราพระเอกบุตรผ้าแก่ผ้ากะแก่ผ้าใส่ชุดไปทัวอืดปืดอิดปิดใส่น้ำเข่าเบิดได้พ่อ
เออ
มันเป็นย้อนหยังบัดนี้
บัดงานวงคือบ่ใส่ใจเนี่ยเอา
จักเดียว
มันมี
เออ
จะมาประเทศใจ
แรงมัน
งานบักบูดกูไม่ใส่สอยเพชรเลยงานร่วมกูใส่เพชรนี่ กูสิบอก
แม่
เออ
เริ่มแล้ว
ไปหยัง
เริ่มเขียวแล้ว
<laughs> มันเป็นอย่าง
กูก็เริ่มคันแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> เอาสิซ้ำมือนี่ศิลปินเขามาหลาย
ค่ะ
ยังอีกรอบหนึ่งเด้อันนี้ผู้น้องมาแล้ว
เดี๋ยวคอยฝากตัวน้องลูกไส้ก่อน
เดี๋ยว
ฝากว่า
เวลาร้องเพลงนี่จะเป็นร้องเพลงมวนเขาเนาะลูก
ปาดง่องติมือเนี่ย
เบื้องกลางปางฟ้าไม่มาหันไหม
เอ
โอ้
ย้
ยสุยหูพระอินทร์จวดปะนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าสุยนี่เข้ามาสุยคือมวนมันบ่
เสียงมวน
โอ้กล้องกลางบ้านเลย
เออเสียงสุยนี่เสียงสุยหอดพระอินทร์
ปาด้
เอ ยจะเป็นโพดจะเป็นโพดเนาะ
อย่าง
ขี่รถมาน้ำกูคือว่าจังซี
วางได้อะ
เอา
บัดมาหอดแล้วว่าแฟนเขาละเขาหลาย
เออ
บ่กล้าด่าหอดเขา
เอออยู่ทั้งรถเอง
มึงย่านทั่วลงมันบ่
เอออยู่ทั้งรถวางได้เอ็ม
กูบ่เคยยานคนก็แล้วกันล่ะ
ฮะ เฮ้ยบักหยองนั่นบอกว่าเอาหูฟังดอก
เออ
ร้องเพลงมาสั่นกลัวมันเขาผูกหมาเตะพะนาวา
เออมึงเสียไผ่หยองมึงนี่เสียไผ่เสียเอ็มอ่อนหรือเสียแม่มึงมึงเสียไผ่
มึงเสียไผ่ แม่นั่นนี่ลูกแม่นะ
มึงเสียไผ่ข้าว
เยัยนะนี่เยัยนะ
เออมึงเสียไผ่
หน้าตาแม่บ่น่าเชื่อถือเลย
บ่เกี่ยวเด้อ
มึงสังเกตบ่ในคอมเมนต์นั่นมีพัฒนาการดีมาก
เออ
เยี่ยมเลยหยอง
เออ
เสียงเพราะมาก
เออ
เออ
เพราะจริงๆ
แม่เด้ในใจแม่ตอนนี้เด้
ฮะ
ในใจแม่เด้ได้ฟังลูกร้องมื้อนี้
ไอ้สิบกายย่องลูกจากขวางเนาะบักหลาจะเป็นร้องเพลงมวนมวน
เออ เออเออ
จะเป็นได้พอให้
พอใส่
พอเอะนี่เด้
เอา สอนที่เนี่ย
เออเอาลองฟอนทาหมุนมั้ง
เออเออสอนด้วยอาจารย์ขอไล่หมอลำจังหวัดกันนะ
แม่ละแม่ แม่ละแม่
เนี่ยก็ เอามึงให้พองฟอนหน่อยมึง
เอาเอาล่าสาวหนองคายจังหวัดนะอาจารย์เอาล่าสาวหนองคายเอาพอเด้อเออ
มึงมึงพ่อมึงพ่อ
ต้องฟ้อนได้เหมือนทุกคนได้ทานเนี่ย
เออ นี่ เออเอาลองดู
มา
อ้าว เฮ้ย
เอา
เอาสู่พอด้วยหยองเออเนี่ยเอา เดี๋ยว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 อาจารย์นี่ไปพอก็ลูกอย่าไปก่อนอย่าไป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 บ่พัน
ใครอีกบัด
ทิศละ
ฮะ
มึงมึงมึงคือกว่าไอเสียว่ามึงเห็น
ไอ้
ปีหน้ามึงเฮ็ดทานี่เลยมึงได้รับตัวโกงแท่นเลยเอา
กูเป็นลูกน้องเพิ่นกูว่ามันลูกชายเพิ่น
ไอ้ว่ามึงเฮ็ดได้มึงสิได้รับแท่นท็อปธนาใช่เป็นดาวดาวไล่เอา
ตี
ไอ้สีดันซอยเอามึงฟอนทานี่ได้อาจารย์ล่าสาวน้องค่ายเนี่ยเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาตัวอย่างเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จะมันใจคอยพนักทีแม่
เออเบิ้งตัวอย่างเนี่ยเบิ้งไว้เนี่ยเออ
เออ
มาเนี่ยเออ
บ่เห็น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 เดี๋ยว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 
เอ้าเออเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากพอ
บ่เห็นบ่เห็น ขอบกระโปรงขึ้นบ่เห็น
โอ้ย มึงเฮ็ดได้มึงได้เป็นดาวไล่ปีหน้าแล้วเอ็มมึงเสียไอเออ
เออเออเน็บเตี้ยวเออเน็บเตี้ยวคือพระเอกสมัยเก่านั่นล่ะเออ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 
เออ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  เม เฮ้ยเฮ้ยไม่สิเป็ดเฮ้ย
เดี๋ยว
อย่าง
จ้างกูสามร้อยกูไม่เห็นคักเถอะ
มึงสิได้มาทุกอีพีเลยเร็ว
อีพี่น่ะกูขอขายตำบักฮุงอยู่บ้านเด้อ
โอ้ย
เพื่อผลงานเพื่อผลงานเออ
เพื่อได้ร้อยแปดสิบกระจมมาจากของขายดีอีเปียดมึง
แม่มึง
เอาใครก็บ่ได้รายได้ตัวเนาะ
เออเออมาป้าดมาลงทุนกันเดี๋ยว
โอ้ยลงทุนคักอยู่ตัวนี้แม่
เอ้ยอาจารย์ขอไหมกันนะเอาเบิ้งไว้เด้อต้นฉบับกับเบิ้งไว้เอา เฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้
เอาโยนเอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยดัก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 ฮอนฮอนเอ็มฮอนเออเออ เนี่ย
โอ้ยกูคิดยากได้อำเภอปิดมามืออื่นเนี่ย
เป็นยัง
กูอยากกูได้ใส่น้ำตะกุลพ้นลำอยู่
อุ้ยมันคือแทกวันฝาแฝดกัน
กูอยากแล้วไปโอนเอาลูกกูเป็นลูกให้
บอกพ่อบอกแม่ไปเด้อ
อุ้ยตื่นเต้นกูขนหัวลูก
มึงได้ยินพ่อว่าบ่นะ
เป็นอย่างค่ะ
บอกพ่อกับแม่กันไปเด้อเดี๋ยวพ่อไปยาม
โอ
เออ้
ย
พยายามดิ
โอ้ไปยามเพื่อนไปเก็บหนีกูบู
อาขอบคุณหลายๆครับวันนี้ก็เวลาก็ถือว่าหลายกับว่าหลายเพราะว่าศิลปินเท่าหลาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณไปยังบริษัทวันเดอร์ฟูลไลท์นะครับ
พี่แบงค์ยังว่าเบิดได้ครับ
อย่าง
ผม
แมนครับ
ครับที่มอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเต้าหยองได้มาใส่ครับใส่ดีดีพี่น้องใส่ดีดี
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่แรกกับกับว่ามั่นใจปานใด
ครับ
พอดีทางบริษัทปานไหนมาฟรี
ครับ
ให้มาฟรี พอให้มาฟรีปุ๊บก็อังก็ลองใส่ไปเบิ้งใส่ไปจนลืมบ่นี่
ปาด
เพราะ
มันใส่ดีปะนั่นนี่พ่อ
ซ้ำเม็ดข้าวโพดเนี่ยได้ตั้งว่าห้าร้อยเทือ
โอม หมายถึงว่าหนึ่งหลอดใช้ได้ประมาณห้าร้อยครั้ง
แมน
บีบหน่อยๆพี่น้องว่าต้องบีบหลายซ้ำเม็ดข้าวโพด
แมน
นะครับแต่ว่าอยากบอกพี่น้องว่าตอนมีโปรโมชั่นสองหลอดเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมันมาพ่อ
แมนซื้อสองแถม
ซื้อ ซื้อสองแถมสาม
แมน
ซื้อสี่แถมหก
แมน
สรุปแล้วสี่หก
ค่ะ
เออจบ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณไปยังดรพงศ์นะครับ
ครับ
ที่ให้การสนับสนุนในการไลฟ์สดวันนี้นะครับผมครับไล่นาไล่ต่อๆไปกับวังวาดรพงศ์คงเสการสนับสนุนครับบริษัทวันเดอร์ฟูลไลท์แล้วก็
แมนครับ ครับ
ขอฝากนะครับขอฝาก
ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์นะครับยิ้มสวยๆนะครับฟัน
ค่ะ
ยิ้มลูกยิ้ม
ขาวสะอาดนะครับโอกาสแล้ว
โอ้
ยิ้มดีๆ
เข้ม
ที่หาจะไม่เป็นรูปปากลูกแห้ง
เข้มบ่ละ เข้มบ่ลูก
ครับ
เอาฝากไว้เพราะยังบอกได้ว่าครับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องของคราบหินปูนนะครับหรือว่าฟันเหลืองนะครับใช้ติดต่อกันประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับแปรงซุมือใส่ซุมือนะครับคราบหินปูนสามารถเอาเล็บเฮ้านี่แคะออกมาได้หินปูนคราบหินปูน
เห็นผล ครับ
พี่แม่ขา
ก็สิหลุดออกมาเลย
ครับมีส่วนผสมของ
ครับ
อ่าขาจ้างสมมุติว่าปากน้องยองนี่ใส่ทอเม็ดทั่วเขียวว่ะตี
แมนครับ
แมน
ปากเกซีสิบ่ใส่คำตลอดพุ่นตี
โอ้ยมันก็บอกบาปบอกเว้นมันเอาสู
โอ้ย ของเขาดีอยู่แล้ว
เออ
ใส่ซ้ำเม็ดทั่วเขียวไม่กระเพาะนี่กระเพาะ
ตี
เอา เอาไปขายให้นี่เด้อขายดีปะคัก
หายผู้ใดอ่ะ
หอยนางรมแล้วล่ะ
มันไปเกี่ยวอย่างกับหอยนางรมเหรอเนี่ย
หินปูนก่อมันเต็มเลย
อันนั้นมันหอยอันนี้เพิ่นใส่ในคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวง่วอยู่บ้านใส่ป่ะเนี่ยง่วอยู่บ้านฟันเหลืองบ่
นี่โอ้คนละอันติดอ่ะ สิซื้อไปเห็นว่าใส่จากตารางหนึ่งอยู่ดอก
ปาดด้วยครับ
เบิกเงินเนี่ยเด้อ
เบิกน้ำเย็นหมดแล้ว
เออ
เบิกน้ำเย็นหมดแล้ว
ได้ยินได้ยินบ่เพิ่นบอกนั่น
เย็นรายได้เย็นรายได้เขามือละสองแสนมือเด่นน่ะ
ปา
เออ
เพิ่งรับส่ง
ด
ยังก็แฟตเตี่ย
เออ แปดแมน
แดด
แฟต
ไล่แต่ไม่แมนหน่อย
เออทั้ง
อันนี้อาชีพเพชรเล่นเห็นหัวซื้อได้นี่ว่าธรรมดา
ทั้งตัดต่อทั้งเอ็มวีทั้งหยังหมดอ่ะ
เออเออ
เงินเขาอยู่กองอยู่นี่เบิดเดี๋ยวนี้
เอาฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับยาสีฟันวันเดอร์วันเดอร์สไมล์
ครับ มันเดอร์สมาย
วันเดอร์สมาย
นะครับโดยบริษัทวันเดอร์ฟูลนะครับฝากพี่น้องไว้นำนะครับสำหรับผู้ใดมีปัญหาเรื่องของคราบฟันเหลืองคราบหินปูนนะครับจากอิหยังต่างๆก็ตามแต่ที่เกาะอยู่ในช่องปากของเฮา
นะครับผม ครับผม ครับ ครับและมืออื่นนะครับอื่นติดตามอ่า